สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟน อย่าลืมกดติดตามพวกเราตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราตรงนี้ด้วยนะคะ
เนี่ยทำสีตรงนี้ให้ตรงให้ตรงให้ตรง center แล้วก็หมุนลงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทำแบบนี้ทุกด้านเลย
โอ้ยไป
จากนั้นเก็บมุมเก็บมุม เก็บมุมขาว นี่ก็ได้เป็นขาวล้อมขาวแล้ว
ไปทางเดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวก็เจอกันงานงานเราเดินเจอก็เดินวนเจอกัน
นี่ถ้าสีขาวอยู่มุมมุมแบบนี้ ให้เราให้ทำสีตรงนี้ตรงสองประมาณนี้สลับให้มันสลับให้มันสลับกันแบบนี้ครับ เราก็จะสูตรนี้เลย นี่สุดๆตามนี้ นี่ถ้าสีขาวอยู่มุมล่างแบบนี้ก็ได้สูตรอันเดียวกันเลย
เฮ้ยจะลงไหมนะเฮ้ยแล้วจะยิงอยู่นี่เลย อยู่ข้างบนนี้กันนะ
เราก็จะได้แบบนี้มาแล้วก็เอาสีตรงนี้ให้หมุนให้ ให้ตรง center ตรงกลางเหมือนเดิมครับ เราก็ได้สูตรนี่เลยเก็บมุม นี่เป็นมุมเป็นแบบมุมขาวสีขาวข้างบนสีเหลืองแบบนี้ก็ได้ก็ได้สูตรอันหมดเมื่อกี้เลยครับ
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
ซ้ายขวาลง
พี่ฉีอยู่ข้างผมเลยพี่ฉีพี่ฉี พี่ฉี ทันไหม
ปั๊บนี่ขาวเต็มแล้ว ยีดิหลังจากนั้นก็เก็บแถวสอง ในการเก็บแถวสองแล้วเก็บแถวสอง แค่ตรงชิ้นเอตรงนี้หมุนมาให้หมุนมาให้ตรงชิ้น center ตรงกลาง เราให้มองที่ให้มองที่สีที่ติดกับสีเหลืองข้างบนมองตรงนี้ว่าสีอะไร สีนั้นสีนั้นอยู่ฝั่งไหน เช่นของเราสีเขียวอยู่ฝั่งซ้ายหรือถ้าอยู่ฝั่งซ้ายที่สุดนี้ แล้วก็จะเก็บมุมเหมือนเดิม ส้มอยู่ฝั่งซ้ายในส่วนนี้ เก็บมุม นี่อันนี้มันตรงอยู่แล้วครับนี่อันนี้ก็อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม นี่พอมาในกรณีนี้ครับถ้ามันเป็น ถ้าตรงถ้าเกิด นี่ถ้าเกิดทุกด้านมันเป็นติดสีเหลืองแบบนี้ ถ้ามันเป็นติดสีเหลืองนี่เห็นไหมมันสีเหลืองนะนะตรงนี้ติดสีเหลืองนี่มันติดสีเหลืองถ้ามันติดสีเหลืองก็จะสูตรนี้ครับ จะสูตรแบบนี้เลย ขวาขึ้น ตัวไปทางซ้ายขวาลงตัวไปทางขวา แล้วก็เก็บมุม ปั๊บก็จะโผล่มาแล้วเห็นไหม ใช้สเต็ปเดิมหมุนให้ตรง นี่เกตว่าสีแดงเกตว่าสีแดงจะมานี่จะมาอยู่ฝั่งขวาในสูตรนี้เลย นี่แถวสองก็ครบแล้วนะครับ นี่นะจากนั้นจากนั้นแล้วก็ ทำให้สีเหลืองเนี่ย ให้เป็นรูปปลาทำเหลืองเป็นปลา ทำตามสูตรนี้เลย หมุนลูกมาปุ๊บ ซ้ายขึ้นโอนซ้าย ซ้ายลง หมุนลูก ปั๊บแต่แค่ว่าตอนนี้เป็นรูปรถถังเป็นรูปรถถังเป็นรถถังไฟหน้า ก็ไฟหน้าเข้าหาตัวเรา เราก็ใช้สูตรเราก็ใช้สูตรนี้เลย ซ้ายซ้ายขึ้น บนซ้ายสองที ซ้ายลง นะครับตอนนี้เป็นรูปปลาแล้ว เราก็ทำสูตรนี้ไปเรื่อยๆจนหน้าเหลือง จนหน้าเหลืองเต็มครับ ทำไปเรื่อยๆแบบ นี่ตอนนี้หน้าเหลืองก็เต็มแล้ว
งั้นแกต่อไปเลย
จากนั้นจะจากนั้นก็หาจากนั้นก็หาคู่ให้มันครับ นี่อย่างเช่นสี นี่ นี่นี่เช่นสีแดงนี้มันมีคู่มันแล้ว ก็ให้เอาก็ให้เอาด้านที่มีคู่เนี่ยอยู่ฝั่งขวาด้านที่มีคู่อยู่ด้านบน แล้วก็ใช้สูตรนี้เลย ล่างสองที่ ขึ้นขวา บนขวาขวาขึ้น นี่ จากนั้นก็ได้แล้วนะ นี่สังเกตว่าจะมีหน้าสังเกตว่าจะมีหน้าเต็มหนึ่งหน้าแล้วก็มีด้านที่เป็น คู่ นี่เราก็ใช้อีกสูตรหนึ่งโดยโดยโดยที่เอาหน้าเต็มเข้าหาเรา เราก็ใช้สูตรนี้เลย บิดหลังสองที ลงซ้ายขวาขึ้น ซ้ายขึ้นหลังสองที ขวาลง ซ้ายลง ลงซ้ายบิดหลังสองทีนี่เห็นไหมสังเกตว่ามันยังไม่เต็ม ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มจนกว่าทุกด้านจะเต็มนะครับ ป้าเต็มแล้วตอนนี้ทุกด้านเต็มแล้วนะครับเสร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับการหมุนรูบิก ขอจบขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะครับ แก้ได้ทุกด้านแล้ว
ไปเลยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จบแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ซีดี
ถอดแมสเลยค่ะ ให้ชมเป็นชมหน้านะคะ